นี้เราพามา ชมคลองแคะกันครับ คลองแคะ เป็นริมคลองสวยมาก นี่ อาจจะไปได้ไม่ไกลนะครับ ถ่ายให้ชมวิวธรรมชาติเฉยๆนะครับ อันนี้คลองแคะเห็นไหม คลองแคะนะครับ อยู่ในเขตการดูแลของเทศบาลตำบลศรีดอนไพรนะฮะ อันนี้เป็นสะพานข้ามคลอง นี่ อันนี้อำเภอดำเนินสะดวกนะครับ เดินมาดูวิวดีกว่า กล้องสั่นนิดนึงนะครับ ขออภัยด้วย นี่เรา ปั๊บ ขึ้นบันไดไปครับทางนี้ บรรยากาศริมน้ำสวยมากครับ เป็นทางยาวเลยนะ ด้านในก็มีของขายอะไรเงี้ยนะฮะแต่ตอนนี้เรามาเช้าไง ก็อาจจะยังเปิดได้ไม่กี่ร้านนะครับ อ่ะมาดูวิวกันฮะ เห็นไหมครับว่า ริมทางเดินมีกระถางใช่ไหมฮะถางต้นไม้ ปลูกไม้ได้เหมือนกันนะ โอเคครับพามาดูแค่นี้นะครับขอบคุณมากนะครับผม